เอามาดูเพลง DMH หน่อยมา ไหนเพลง DMH ไหนเขียนว่าอะไร DMH Last Song เอ้ยเอ้ยสกลือสกลือ เอาอีกแล้วบางบอลเดินอีกแล้ว คราวที่แล้วลูกแม็กเดินอันนี้บางบอลเดินบ้างไอ้เหี้ย เดินกันบ่อยจริงๆคนพวกนี้ เดินแบบเหมือนแบบผ่านเรื่องราวไง อาจารย์อุด้งเนี่ยบ้านอาจารย์อุด้ง
เหมือนวันในวันนี้ท้องฟ้ามันช่างมืดมน มันสับสนเคว้งคว้างไม่เหมือนทุกวันไม่รู้เพราะอะไร ทำให้เป็นอย่างนั้นมันทำให้เศร้าและเหงาใจ เหมือนวันในวันนี้ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ เป็นไอ้ขี้แพ้ความเจ็บช้ำมาซ้ำเติมหัวใจ เป็นคนที่ไม่เอาไหน เป็นคนที่ในวันนี้อยากจะร้องไห้ โอ้ แต่ว่ามันต้องฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไรเก็บอาการกลั้นใจไม่ให้มีน้ำตาฝืนยิ้มด้วยความยินดีเหมือนกับฉันคนเดิมที่ผ่านมา แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
ไอ้ตอสดิ
Yeah ถึงแม้วันนี้ต้องจากกันไปแต่เหงาเมื่อไหร่ก็โทรมา DMH เคยเป็นเจ้าพ่อ feel like กับเอสโคบาจำได้ไหมเราพากันหนีในตอนที่มิสเตอร์โพมา ครั้งหนึ่งไดมอนด์เฮดก็เคยสะเทือนโลกา แค่อยากจะบอกให้รู้พวกนายเป็นเพื่อนที่โคตรใจหลังจากนี้ขอให้แคล้วคลาดให้ปราศจากโรคภัยก็ไม่เข้าใจว่าวันเวลาทำไมมันผ่านไปโคตรไวมันผิดที่ฉันไม่มีเวลาและเรื่องนี้ฉันไม่โทษใครและสิ่งสุดท้ายฉันยินดีที่เราได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันเหมือนกับดาวเป็นเพื่อนจันมันไม่ใช่เพราะเรื่องตังไม่มีเงื่อนงำแก๊งเราพร้อมบวกตอนมีเรื่องการพากันซิ่งดิบรถจนเครื่องพังเป้าหมายเราเคยพากันเอื้อมมันสายสัมพันธ์เราเชื่อมกันไปจนถึงวันตายเรายังเป็นเพื่อนกัน Smoking weed เราพากันเมาความเจ็บปวดทำให้มีน้ำตาแต่ฉันจะใช้กัญชาบรรเทา is what the best back then คิดถึงเมื่อไหร่เป็นเมา DM to the motherfucking H เพชรมันยังเป็นเรา
แต่ว่ามันต้องฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็ ไรเก็บอาการกลั้นใจไม่ให้มีน้ำตาฝืนยิ้มด้วยความยินดีเหมือนกับฉันคน
มันไม่เดินแล้วเนี่ยมันนั่งแล้วนี่
เดิ มที่ผ่านมา แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
เรื่องทั้งหมดมันอาจเป็นเพียงเพราะเราไม่เคยเข้าใจกันทำให้เพียงเก็บไว้ในใจไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังยอมให้ทุกคนมองว่าฉันเป็นคนที่ใจดำไม่รู้จะรั้งเธอไว้ทำไมเราไม่ได้เป็นอะไรกันยอมให้ความเหงาเข้ามามีผลต่อใจฉันพอจะรู้ว่าในวันนี้เราจะต้องไกลออกไประยะทางก็คงจะไม่ต่อไม่เราต่างคนต่างจะต้องไปพบเจอใครต่อใคร
เออ
ใครที่ไม่ใช่เราเหมือนเดิมที่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมใครที่ไม่ใช่ฉันใครที่ไม่ใช่เธอไม่มีใครที่เหมือนกับเราแม้ว่าเราจะไม่เหมือนเดิมแต่เพชรก็ยังเป็นเพชรจะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิมความรู้สึกภายในวันนี้แม้มันจะเปลี่ยนไปเก็บทุกความทรงจำที่เราเคยร่วมกันเสี่ยงทายเก็บทุกเรื่องทุกราวที่เราเคยพากันเลี้ยงไว้ให้มันยังคงอยู่
แต่ว่ามันต้องฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไรเก็บอาการกลั้นใจ
ชนชน เมา
ไม่ให้มีน้ำตาฝืนยิ้มด้วยความยินดีเหมือนกับฉันคนเดิมที่ผ่านมา แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไรแกล้งทำว่าไม่เป็นไรเก็บอาการกลั้นใจ ไม่ให้มีน้ำตาฝืนยิ้มด้วยความยินดีเหมือนกับฉันคน
เข้าใจเลย
เดิ มที่ผ่านมา แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
เข้าใจมึงเลยบอล ผ่านสุขผ่านสุขกันมา แต่เพชรมันก็ยังคงเป็นเพชร เจอกันเว้ย ประเทศ เอิกเอิก พี่ตีครับถ้าพี่จะทำเพลงตัวเองตอนเปิดไม่ต้องเดิน <laughs> โอเคครับ กูคานเอาตอนเปิดอะกูคาน ไอ้เหี้ย นายอ่ะนั่นแหละไอบอลมันก็ผ่านนะนี่มันมาเยอะแยะมากมายแต่มันก็ไม่ได้คุยกับมันเลยไม่ค่อยได้คุยกัน มันก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วโห มันรวยแล้วเดี๋ยวนี้ คุยกับบอลไม่ได้แล้วต้องเรียก คุณแล้วมั้งคุณบอลอย่างนี้แล้วมั้ง เป็นเจ้าของทรงเจ้าของเซิร์ฟ รวยเป็นล้าน โอ้ล้านหลายล้านมีเงินเก็บหลายล้านมีบ้านหลังใหญ่มีหมาตัวใหญ่ มีเมียอีก 2-3 คนโอ้ชีวิต ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเศร้าหรอกบอลเอ้ย คนเรามันต้องมีพบก็ต้องมีจากนะ มันรวยอะไรบอลอะ